ใครเอาลูกไปอ้างว่าลูกป่วย
ผมผม
อ้างเพื่อ
ให้เมียกลับมา
วันนี้ไม่เป็นไร
ตอนที่ ไม่เป็นไร
ให้ให้ อ้าง ผัวเมียก็ ทะเลาะกันทุกวันตีกันทุกวัน เอา ลูกมาอ้างเพื่อให้เมียกลับมา ประมาณนี้ สรุปแล้วเกิดจากอะไรเล่าให้ฟังหน่อยทะเลาะกัน
ทะเลาะกัน
อ่า
แล้วทีนี้ ผมไปตบไปตีเขา
ตบตีแฟน
ครับเอาด้ามไม้กวาดตีมือเขา
ตีแฟนใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าอ่าแล้วเขาก็หนีบ่
เขาก็หนี
เออ
เขาก็หนี แล้วก็เอาลูกไว้ทีนี้ลูกไม่สบายลูกอ้วกเป็นเลือดเขาวิดีโอคอลมาพอดีเขาก็เห็นพอดีแล้วผมก็ถ่ายรูปให้เขาดูว่าลูกอ้วกเป็นเลือด
อ่า อ่า เออ
เขาก็เป็นห่วงลูกเขาก็อยากจะมาเอาลูกแต่เขาไม่กล้า
เออเออ
ผมก็เลย
แต่เราเราเขาลูกอ้วกจริงไหม
จริงๆเมื่อวันก่อนอ้วกนิดเดียวแต่ว่าตอน
แต่ว่าวันนี้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่สาเหตุที่เราโทรไปหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งพ่อหนึ่งหนึ่งหกเก้า
ผมไม่ได้โทรผมไม่ได้โทร
ใครเป็นคนโทร
ผมไม่ได้โทรนะ
เมียบอก
ลูกผมไม่ได้เป็นไรผมไม่ได้โทร
ไม่มีรถมีรถกู้ชีพมาบ้านไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
เมียโทรบอก
เออลูก เนี่ยพี่ก็ดูสภาพลูก
ลูกไปอ้าง
ผมเนี่ย
ไม่ไม่ใครเอาลูกไปอ้างว่าลูกป่วย
ผมผม
อ๋อเราเอาเราเองใช่ไหม
แต่ ใช่เพราะว่าลูก
อ้างอ้างเพื่อ
ให้เมียกลับมา
อ๋อทะเลาะกันเขาหนีไปเมื่อไหร่เมื่อคืนเหรอ
ได้ห้าวันแล้ว
อ๋อไปได้ห้าวันแล้ว
ใช่ก็โทรง้อ
เราก็เลยเราก็เลยเอาลูกไปอ้างเพื่อให้เมียกลับมาคิดถึง
ใช่
และให้มาดูลูก
ก็ใช่อะป๋า ก็คือตอนนี้ในท้องเมียผมมีลูกอีกคนนึงแล้วก็เอาลูกไปคนนึงลูกผมมีสามคน
เออ เออ
เมียไปสอง
เออเออ
ทีนี้อยู่กันมาสิบสามปีกว่าผมก็คิดถึงลูกคิดถึงเมีย
เออ
ก็หมดหนทางแล้วเขาไม่ยอมคุยด้วยอ่ะทีนี้ลูกลูกไม่สบายพอดีก็ใช้หนทางนี้เลย
ก็เลย ก็เลยตัดสินใจ
ใช่ก็ให้เขาเห็นเลยว่าจริงๆเขาเห็นนะเขาวิดีโอคอลมาเขาเห็นว่าลูก อ้วกเป็นเลือดผมขอโทษได้หลายครับผมจะดูแลลูกให้ดีแล้วผมจะไม่ไปรบกวนเขาอีก
อืม
ถ้าเกิดส่งรูปลูกไม่สบายลูกอ้วกเป็นเลือดหรือว่าลูกเป็นอะไรเนี่ยถ้าถ่ายรูปแล้วส่งมาให้เขาดูอย่างเงี้ยเขาไม่สบายใจผมก็จะไม่ทำละ ผมก็คิดว่าเขาเป็นแม่ คิดว่าเขาเป็นแม่
แต่วันนี้ใครเป็นคนเรียกรถพยาบาล
ผมไม่ได้เรียกนะ
แสดงว่าเมียเรียกใช่ไหมหรือหรือเราก็ไม่รู้
เรียกทำไมไม่รู้ สงสัยเห็นลูกอ้วกเป็นเลือดมั้งสงสัยเรียก
เออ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 
แต่จริงๆลูกไม่ได้เป็นอะไรเลยเนี่ยหล่อดีแข็งแรง
เออ
ก็ได้รับแจ้งจากหนึ่งหกหกเก้าครับว่า มีเด็ก อ้วกเป็นเลือดนะครับแล้วทีนี้คุณพ่อไม่ให้ไปโรงพยาบาลก็เลยออกไปตรวจสอบก็พบปรากฏว่า เป็นเหตุที่คุณพ่อคุณแม่ทะเลาะกัน นะครับเสร็จแล้วก็ คุณพ่อก็ใช้สีผสมอาหาร สีแดง เทลงพื้นแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณแม่เขา
แสดงว่าแม่หนีสามีไป
ครับ
ทะเลาะกันแล้วก็หนีไปใช่ไหมฮะ
ในครอบครัวครับ ก็ ก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนว่าไม่ควรที่จะทำอย่างนี้ครับผมเพราะว่าทีมกู้ชีพมีจำกัดครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ